สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เอารถ ยอดฮิตยอดนิยมมาให้พี่ๆได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับคันนี้คือ Isuzu All New D-Max นะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า ตัว S ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีด เปิดไปเลยราคาแบบโคตรของโคตรถูกมาไวไปไวนะครับขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบอกเลยว่ารถเนี่ยตาไฟเนี่ยคือใสกิ๊กสีสวยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับขายดีอันดับหนึ่งเลยนะอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็คือล้อนะครับนี่ คันนี้ล้อแม็กได้ล้อแม็กแต่งซิ่งด้วยนะครับนี่ ยางนะครับแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับน็อตสีแดงฝาครอบเบรกสีแดงนะ ยางเนี่ยดู สวยนะครับสเปคยางสองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปดนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยคันนี้แถมล้อแม็กนะครับบอกเลยว่าแม็กแบบนี้ยางแบบนี้นะถ้าเราเอาไปร้านแม็กใส่ซื้อเองเนี่ยบอกเลยว่า สองหมื่น กว่าบาทก็ต้องมีแต่คันนี้แถมไปเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับโคตรคุ้มอ่ะแค่ได้แค่ราคารถเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับได้ล้อเข้าไปอีกโคตรของโคตรคุ้มนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับปลดล็อกล็อกรถได้นะครับกันศาสตร์อยู่มีครบนะครับนี่ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับ ข้างๆสวย รายละเอียดสีสวยนะครับล้อก็สวยนะแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ นี่ด้านหลังก็ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสีสวยตาไฟใสกิ๊กเลยนะ นี่นะครับ แม็กไลเนอร์อ่าเรามาดูแม็กไลเนอร์สักนิดนึงตีไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม็กไลเนอร์นะครับ รอยขีดข่วนรอยถลอกการใช้งานเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับรถเนี่ยคือยังใหม่อยู่มากๆมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราเริ่มกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบสามก้านนะครับออกแบบมาสวยนะครับนี่มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมีสตาร์ทให้ฟังเสียงนะ นี่ ท่อเนี่ยท่อซิ่งด้วยนะครับแต่ว่าดังไม่ ไม่แรงมากดังแบบพอดีพอดีนิดนึงนะครับอ่ะเลขไมล์นะครับนี่ รถปีเดียวนะ นะครับไมล์น้อยมากนะครับไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับวิ่งมาน้อยมากนะครับเครื่องเล่นนะครับก็เล่นได้หมดแล้วนะครับ อาร์ค ยู เอส บี นะครับ ซี ดี นะครับเปิดเพลงฟังผ่านโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็แอร์ก็จะเป็นสี่ สปีดนะครับเกียร์นะครับนี่จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนั่นเองนะครับแรงประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่เป็นรถคันแรกแล้วกันครับถ้าไม่รู้ว่าไม่เคยใช้รถหรืออะไรยังไงก็มีสมุดคู่มือนะครับก็ลองเปิดอ่านดูได้นะครับมีครบหมดเลยนะเป็นรถที่สวยนะครับก็คันนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ modify ก็สวยแต่งก็สวยโอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันต่อครับมา รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะใหม่ขนาดไหนนะ เรามาชมพร้อมๆกันเลย โอ้โห ยังใหม่อะครับ คันนี้ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ จุดเด่นของเขาก็คือแรงประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเอาไป modify เนี่ย รีมง remap เจ็ดแปดพันเนี่ย มันก็แรงแล้วนะครับ ก็ลงล้อนิดๆหน่อยๆก็สวยเลยนะ ความเดิมของเขาอย่างแรกนะครับ เรามาดูกันที่คานหน้ารถกันก่อนนะครับ คานหน้ารถเนี่ยกิ๊บล็อกต่างๆต้องอยู่นะ แล้วก็สีแต้มจากโรงงานเนี่ย พวกไอ้สีชมพูสีอะไรพวกนี้เนี่ย คือมันแต้มมาจากโรงงานเลยนะครับ ต้องมีนะพวกนี้ถ้ารถใหม่ๆเนี่ยคือสีพวกนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับ แผ่นเพจใสกิ๊กเลยนะครับ สีแต้มสีชมพูยังอยู่เลยนะ ก็รถสวยเส้นสายฝากระโปรงเนี่ยเรียบเนียนแผ่นกันความร้อนอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส อีกด้วยนะครับ ก็เป็นรถที่ ยอดฮิตนะครับ ขายดี แรงประหยัดน้ำมัน สีขาวนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กไปด้วย ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองก็วิ่งมาไม่เยอะนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้ขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไปฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจก็โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก ห้า สาม น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากกันก็รบกวนพี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับน้องบิ๊กด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย